สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับชูในคอนเทนต์ DOTA2 นะครับ ในคลิปที่แล้วหลายๆคนคอมเมนต์มาว่าคลิปมันยาวเกินไป เพราะฉะนั้นครั้งนี้เดี๋ยวผมจะทำให้คลิปสั้นแล้วก็กระชับลง ยังไงก็ลองไปรับชมกันได้นะครับ วันนี้เราก็จะมาดูเทคนิคที่แชมเปี้ยนเมเจอร์อย่างทีม IG ใช้ ในการสร้างความได้เปรียบให้กับ mid lane ซึ่งแน่นอนว่าเทคนิคที่จะสอนไม่ใช่การพิมพ์อะไรเอ่ยให้กับทีมตรงข้ามแบบที่ IG.Emo ทำ หลังจากกากะที่เล่นในส่วนของ Lion Support Position 4 ในเกมนี้ตาย เขาก็ไม่รอช้าเลยที่จะกดไปเช็คของของ Mid Laner อย่าง Emo วาร์ปมารับขวด แล้วก็กดขวดให้กับ Emo 1 ครั้งก่อนจะส่งขวดคืน จะเห็นว่า IG.Emo เนี่ยตอนแรกขวดไม่เต็มนะ เขากดขวดให้ตัวเอง 1 ครั้ง ก่อนจะส่ง ขวดให้กับกากะ ซึ่งการส่งขวดให้กับเพื่อนที่เพิ่งวาร์ปมาจากน้ำพุเนี่ย จะเป็นการเติม Bottle ให้เต็มขวด แล้วก็ยังสามารถกด Bottle ให้กับเพื่อนได้ 1 ครั้งด้วย ขั้นตอนการทำ ก็ไม่ได้ยากอะไร ก็แค่วาร์ปมาที่เลนกลาง รับขวดจากเพื่อน กดขวดให้เพื่อน 1 ครั้ง แล้วก็คืนขวดให้
Radiant's courier has been killed.
ซึ่งในเกมนี้ IG ได้ใช้เทคนิคนี้หลายรอบเลยนะครับ จะเห็นว่า support ของทีม IG ตายอีกแล้ว วาร์ปมาที่เลนกลาง เคลียร์ของนะ นี่สำคัญมากต้องเคลียร์ของให้ช่องว่างก่อน แล้วก็กดส่ง แล้วก็ให้ mid laner ส่ง
Radiant's bottom tower is under attack.
ขวดให้กับเรา ก็ลองมาดูตรงนี้
Radiant's courier has been killed.
เคลียร์ ของให้ช่องตัวเองว่างก่อนนะ ช่องตัวเองต้องว่างก่อน วาร์ปลงมา รับขวดจากเพื่อน กดขวดให้เพื่อน1ครั้ง ก่อนจะส่งขวดให้ ก็จะได้เท่ากับว่าเพื่อนเนี่ยได้ใช้ขวดถึง4ชาร์จฟรีเลยนะ
Is under attack.
อ่ะ support ทีม IG ตายอีกแล้ว รู้ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนเดิม เคลียร์ช่องตัวเองให้พร้อม วาร์ปมาที่เลนกลาง รับขวดจากเพื่อน กดขวดให้เพื่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็ส่งขวดคืน สำหรับวิธีทำนะครับ ก็ 1ก็คือ ถ้าเราเป็น support แล้วเราตายช่วงต้นเกมนะ เราก็เช็คก่อนว่า
The battle begins.
เอ๊ะเลนกลางของเราเนี่ย ต้องการให้เราวาร์ปไป เพื่อช่วยเติมขวดให้ไหม
This is what I'm talking about. <laughs>
ถ้าในเกมจริงๆ เราอาจถ้าไม่ได้มากับเพื่อนเรา หรือมากับเพื่อนเราก็ตาม เราก็ต้องพิมพ์บอก หรือว่าจะแชทบอกเพื่อน หรือพูดบอกเพื่อนซะหน่อยว่า เอ้ย เดี๋ยวเรามาเติมขวดให้เลนกลางนะ
I'll sort this out.
I will TP mid and refill your bottle
One step at a time. I'll sort this.
ก็หลังจากบอกเพื่อนเรียบร้อย วิธีที่เลน กลางจะต้องทำ
By all means.
ก็คือเตรียมเอาขวด เตรียมใช้ขวดชาร์จขวดที่เหลืออยู่เนี่ยให้หมด อาจจะเลือกวางขวดไว้กับพื้นก็ได้
Yes.
หรือว่าอาจจะเลือกเตรียมขวดไว้แล้วก็กดยัดใส่ตัวเพื่อนที่วาร์ปมาก็ได้
Indeed.
สำหรับเพื่อนที่วาร์ปมา ก็แค่วาร์ปลงมา เก็บขวด กดขวดให้เพื่อนหนึ่งครั้ง เห็นไหมว่าชาร์จแรกที่กดเนี่ยจะไม่เสีย Bottle Charge ไปนะครับ เหมือนได้ฟรีหนึ่งครั้ง เสร็จ แล้วก็
Your bottom tower is under attack.
ส่งขวด คืนให้กับเพื่อน เท่านี้เราก็ได้ช่วยเลนกลางในการเติมขวด ข้อควรระวังอันหนึ่งที่ผมจะพูดเสมอก็คือ อย่าลืมเคลียร์ช่องของตัวเองให้พร้อมนะครับ เวลาจะวาร์ปไปเติมขวดให้เพื่อนเนาะ ถ้าเกิดเราไม่เคลียร์ช่องของตัวเองให้พร้อมเนี่ย ขวดมันจะไปอยู่ใน backpack ซึ่งเราเอากลับขึ้นมามันก็ไม่ทันละนะครับผม เราก็จะเหมือนวาร์ปมาฟรีเลย เสียเวลามากๆ ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งในการใช้เทคนิคนี้นะครับ ก็คือการที่เราต้องทิ้งเลนของตัวเองไป ไม่ว่าจะเป็น off lane หรือว่า safe lane นะครับ ซึ่งเราก็ควรจะประเมินก่อน จะเห็นว่า IG กากาเนี่ย กดมาดูที่ DP ก่อนนะ ว่าเลนไหวหรือเปล่า ก่อนที่จะมาดูว่า Emo เนี่ยขวดไม่เต็ม แล้ววาร์ปมาเลนกลาง ซึ่งถ้าดูที่ off lane ในตอนนี้นะครับผม ก็จะเห็นว่า Creep Wave เนี่ย จะดันเข้ามาฝั่ง IG อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น DP เนี่ยสามารถยืนเลนได้อย่างปลอดภัยอยู่ในฝั่งของป้อมตัวเองได้นะครับผม แล้วก็แน่นอนว่า DP ก็ไม่ใช่ตัวที่ตายง่ายขนาดนั้น แถมยังเป็น Range Hero ถ้ายืนกอดป้อมอยู่เนี่ย น่าจะไม่มีปัญหานะครับผม อีกประเด็นหนึ่งก็คือตอนนี้เออร์ซ่าก็ตายอยู่ด้วย เพราะฉะนั้นเลนตอนนี้ก็เป็นแค่ DP ยืนเดี่ยวๆกับ Treant Protector ซึ่งไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ก็เพราะฉะนั้นไลออนก็เลยตัดสินใจที่จะวาร์ปไปเลนกลางได้ แล้วก็จะเห็นว่ากากะนะครับ หลังจากวาร์ปมาเลนกลาง เคลียร์ของเติมขวดกดขวดหนึ่งครั้ง ส่งขวดให้ เขาก็รีบเดินกลับไปที่เลนของตัวเองเลยนะ ไม่ทิ้งให้ DP อยู่คนเดียวนานเกินไป ขนาดเขารีบเดินกลับมานะ จะเห็นว่าเออร์ซ่าเนี่ยเล่นซ่ามากเลยนะ แบบกล้ามายืนตี creep อยู่ในป้อม เพราะว่าเห็น ว่า
A little something extra
ไลออนเนี่ยไม่อยู่
for the effort.
ถ้าเทคนิคนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้กับผู้เล่นเลนกลาง หรือว่า support ที่เล่นกับเราเป็นประจำได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกด subscribe หรือว่ากดไลค์เพจเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ DOTA2 แบบนี้ที่จะพยายามทำออกมาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็สวัสดีครับ